สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้วันที่ 2 มกราคม 2568 นะคะ แม่เพ็ญ วันนี้เนาะ แม่เพ็ญก็ได้นำเสนอแนวทางรัฐบาลไทยเนาะ ของทุกๆ สำนักโค้งสุดท้ายเนาะ มาให้ FC ทางช่องได้ไปเป็นแนวทางกันแล้วนะคะ ส่วนฮานอยของสี่เซียน แม่เพ็ญก็ลงให้ไปแล้วเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางสรุปฮานอยรวมและฮานอยแยกเนาะ ของแปดสำนักเนาะ วันนี้เนาะ ส่วนลาวพัฒนา เพิ่นว่ายังบ่ออกนะคะ FC เดี๋ยวแม่เพ็ญจะลงให้อยู่เนาะ คลิปลาวพัฒนา แต่ว่ายังได้บ่ครบทุกอาจารย์อยู่เนาะ เดี๋ยวอาจารย์ใดมาก่อนแม่เพ็ญจะลงให้อยู่นะคะ FC ลาวพัฒนาออกพรุ่งนี้นะคะ FC แม่เพ็ญก็บ่ฮู้เนาะ บ่ชัดเจน เพราะว่าอ่านอันแจ้งข่าวมื้อนั้นเพิ่นว่าวันที่ 2 จะออก แต่ว่ามื้อนี้ยังบ่ออกเด้อจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็จะเป็นมีแนวทางแค่ฮานอยและรัฐบาลไทยเท่านั้นเนาะ มื้ออื่นถึงจะเป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ อ่ะ บ่ลาวเว้าหลายยายห่าง ฝาก FC ทางช่องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาให้กำลังใจทุกอาจารย์ทุกสำนักด้วยนะคะ ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์เด้อจ้า อ่ะ เฮามาเบิ่งผลฮานอยวันที่ 1 เมื่อวานนี้ นอยพิเศษบนออก 564 ล่างออก 57 ฮานอยปกติบนออก 462 ล่างออก 61 แล้วก็นอย VIP บนออก 035 ล่างออก 59 นะคะ แล้วก็มาเบิ่งของตาปากน้ำโพ ฮานอยรวมเมื่อวานนี้เนาะ ให้วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูด 9 ก็มา 6 ก็มานะคะ จับคู่ให้เข้าสองฮานอย ก็คือ 64 ตรงๆ บนของนอยพิเศษ และ 61 ตรงๆ ล่างของนอยปกตินะคะ ก็จับคู่เข้าสองฮานอย ส่วน 9 นะคะ 9 จับคู่บ่มี 95 นะคะ FC ถ้า 95 มีจะเข้าทั้งสามฮานอยเลยเนาะ ส่วนแอดอ้อยพารวยวิ่งรูดมา นี่ค่ะ วิ่งรูดเมื่อวานนี้ให้ 3 กับ 8 เนาะ เด่น 3 รอง 8 3 มานะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อจ้าเนาะ ส่วนพ่อเกลี้ยงวิ่งรูดเด่น 3 ตัวเข้าทั้ง 3 ตัวนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ เลขเด่นจับคู่เข้าชุดเน้นก็คือ 53 นอย VIP และ 64 นอยพิเศษเนาะ เข้าสองฮานอยนะคะ ของพ่อเกลี้ยงเข้าชุดเน้นสองฮานอยเลยเนาะ ส่วนอาจารย์ไสววิ่งรูด 9 กับ 6 9 ก็มา 6 ก็มาเนาะ ก็คือ 62 บนของนอยปกติและ 161 เนาะค่ะ เพิ่นให้มา 61 แม่เพ็ญไปเขียน 16 นะคะ FC เข้าตรงๆ ทั้งบนและล่างนะคะ แล้วก็ 64 อีกนอยพิเศษนะคะ แล้วก็ 59 นอย VIP แตก 3 ฮานอยอีกแล้วเนาะ วันก่อนก็แตก 3 ฮานอย เมื่อวานนี้ก็แตก 3 ฮานอยเนาะ เมื่อวานนี้เด้งบนล่างอีกนะคะ นอยปกติค่ะ อาจารย์ไสวแตกคักแตกแน่เนาะ สองมื้อติดต่อกันนะคะ FC ส่วนเลขชอบส่วนตัว ชอบ 8 กับ 1 1 มา 1 ฮานอยเนาะ เลขชอบมา 1 ฮานอยค่ะ FC อ้าว มื้อนี้ก็ขอให้แตกแบบนี้อีกเด้อเนาะ อาจารย์ไสวต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าก็ได้รับโชคนะคะ ต้อนรับปีใหม่ก็ได้รับโชคนะคะ ฝาก FC ทั้งช่องติดตามด้วยนะคะ FC พิจารณาเอาเนาะ มื้อนี้รวยกันต่อนะคะ ส่วนแม่ลิ้วเมื่อวานนี้ 7 กับ 6 มาทั้งสองตัวเนาะ วิ่งรูด ชุดเน้นเข้าที่ 62 บนของนอยปกติ ชุดรองเข้าที่ 53 หรือว่า 35 นอย VIP ของแม่ลิ้วก็แตก 2 ฮานอย ป๊าด เมื่อวานนี้เนาะ แตกทุกอาจารย์ทุกสำนักเลยนะคะ ส่วนเขาฝากมา วิ่งรูดฮานอยแยกเข้า 2 ฮานอย ก็คือฮานอยพิเศษและปกติเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อเมื่อวานนี้เนาะ ส่วนตาปากน้ำโพฮานอยแยกวิ่งรูดเข้า 2 ฮานอย ก็คือฮานอยปกติและ VIP เนาะ แต่ว่ากะจับคู่บ่เข้าคือกันนะคะ นี่ล่ะเนาะ หลังจากเฮาได้ผลงานฮานอยวันที่ 1 กันแล้ว มาเอาตัวเลขวันที่ 2 กันต่อเลยค่ะ วันนี้ฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยเนาะ ตาปากน้ำโพให้มาวิ่งรูดนอยพิเศษก็คือ 6 กับ 9 จับคู่ 62 65 92 95 ชุด 3 ตัวบน 695 และ 962 ส่วนฮานอยปกติให้รูด 2 กับ 5 จับคู่ที่ 21 24 51 54 ส่วนชุด 3 ตัวบน 254 และ 521 เนาะ ส่วนฮานอย VIP ให้รูดที่ 5 กับ 8 จับคู่ที่ 50 53 80 83 ชุด 3 ตัวบน 583 แล้วก็ 850 นะคะ วันนี้ปังๆ เด้อเนาะค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ ของตาปากน้ำโพฮานอยแยกทำผลงานวิ่งรูดเข้า 2 ฮานอย แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนวันนี้ก็ได้ไปแล้ว เตรียมตัวแคปหน้าจอเด้อ เอามาเอาของเขาฝากมากันก่อนเนาะ ค่อยแคปหน้าจอไปพร้อมกัน มาเอาฮานอยแยกเขาฝากมาวันนี้นอยพิเศษให้รูดที่ 9 กับ 0 จับคู่ที่ 90 โอ้ ขอโทษหลายๆ 98 99 08 09 ชุด 3 ตัวบน 909 และ 098 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 2 กับ 3 จับคู่ที่ 24 25 34 35 ชุด 3 ตัวบน 235 และ 324 และฮานอย VIP ให้รูดที่ 3 กับ 4 จับคู่ที่ 31 30 40 และ 41 ชุด 3 ตัวบน 341 และ 430 ค่ะเนาะ ส่วนเมื่อวานของเขาฝากมาเนาะ วิ่งรูดบนล่าง 3 ฮานอยเข้า 2 ฮานอยนะคะ จับคู่บ่เข้าเนาะ วิ่งรูดเข้า 2 ฮานอยก็คือฮานอยพิเศษและปกตินั่นเองเนาะ ส่วนวันนี้เอาใหม่ค่ะ วันนี้ขอให้แตก 3 ตัวตรงๆ นะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่องนะคะ น้ำอุ่นก่อนค่ะ FC อ่ะ ได้กันหรือยัง ไปต่อเนาะ มาต่อที่ฮานอยรวมวันนี้ ตาปากน้ำโพให้วิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 5 จับคู่ 20 21 24 26 50 51 54 และ 56 นะคะ ส่วนเมื่อวานของตาก็วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัวนะคะ จับคู่เข้าสองฮานอยปกติและพิเศษเนาะ วันนี้ก็เลยได้มา 2 กับ 5 เนาะ วิ่งรูด 2 กับ 5 บนล่าง จับคู่ 20 21 24 26 50 51 54 และ 56 นะคะ ไปต่อของสุดใจพารวย เมื่อวานนี้แม่เพนบ่ได้ลงคลิปให้นะคะ วันนี้ให้มาแล้ววิ่งรูดบนล่างที่ 8 เม็ดเดียว จับคู่ 82 83 84 52 53 และ 54 นะคะ อ่ะ เนาะ แคปหน้าจอของตาปากน้ำโพและสุดใจพารวยกันเลย ฮานอยรวมวันนี้นะคะ FC เนาะ โอเคนะคะ ได้แล้วไปต่อนะคะ FC พ่อเกรียงให้วิ่งรูดบนล่างเนาะ เด่นมาที่ 5 6 7 จับคู่ชุดเน้น 95 96 97 05 06 07 ชุดรอง 15 16 และ 17 นะคะ ของพ่อเกรียงวันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานพ่อก็วิ่งรูดเด่น 3 ตัวก็เข้าทั้ง 3 ตัวเนาะ จับคู่เข้าชุดเน้น 2 ฮานอยก็คือ 53 หรือว่า 35 นอย VIP และ 64 ตรงๆ บนของนอยพิเศษ ส่วนวันนี้พ่อให้วิ่งรูดเด่นที่ 5 6 7 จับคู่ชุดเน้น 2 ตัว 95 96 97 05 06 07 ชุดรอง 15 16 และ 17 นั่นเองเนาะ ของพ่อเกรียงวันนี้นะคะ ไปต่อนะคะ FC อ่ะ อาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 1 กับ 2 จับคู่ให้ 5 คู่ กลับให้ด้วยก็คือ 6006 6116 6226 7117 2882 ส่วนเลขวินมี 012678 นะคะ ของอาจารย์ต้อยนำโชค เมื่อวานนี้ก็เพิ่นบ่ได้ส่งแนวทางมาให้นะคะ ก็เลยบ่ได้ลงให้เนาะ วันนี้ก็ได้มาแล้ว วิ่งรูดบนล่างให้ 1 กับ 2 จับคู่ชุดเน้น 6006 6116 6226 7117 และ 8228 ชุดวินก็คือ 012678 นั่นเองเนาะ แคปหน้าจอพ่อเกรียงและอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ อ่ะ ได้กันแล้วไปต่อเด้อจ้ะ แอดอ้อยพารวย วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 1 กับ 4 นะคะ เนาะ ฮานอยรวม วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 4 ชุดวินมี 120467 จับคู่ให้มี 12 14 16 17 40 42 46 และ 47 ชุด 3 ตัวบนมี 742 140 746 และ 120 นะคะ โอ้ แม่เพนลืมเน้นให้เลยเนาะ ลืมตัวเน้นให้เลยค่ะ FC ขอโทษหลายๆ ค่ะ เนาะ เดี๋ยวแม่เพนจะเน้นให้แล้วส่งในกลุ่มเอาเด้อจ้ะเนาะ บ่ทันแล้ว เพราะว่าทำคลิปแล้วค่ะ ส่วนเมื่อวานเนาะ แอดอ้อยให้มาวิ่งรูดเข้าตัวเด่นอยู่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อจ้ะเนาะ วันนี้ให้วิ่งรูดที่ 1 กับ 4 ชุดวินมี 120467 จับคู่ 12 14 16 17 42 46 47 นะคะ FC ชุด 3 ตัวบน 742 140 746 และ 120 นั่นเองค่ะ ส่วนแม่ลิ้วพารวย วันนี้วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 1 วันนี้มีชุด 3 ตัวด้วยเนาะ ก็คือ 731 871 091 ชุดเน้น 91 31 71 69 30 ชุดรอง 90 43 21 และ 73 นะคะ เมื่อวานแม่ก็ทำผลงานออกมาได้เนาะ 2 ฮานอย ชุดเน้น 1 ฮานอย ชุดรอง 1 ฮานอยเนาะ ชุดรองเข้าที่นอย VIP ชุดเน้นเข้าที่นอยปกติ ส่วนตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัว วันนี้ก็เลยให้มาใหม่ที่วิ่งรูด 3 กับ 1 บนล่าง จับคู่ชุดเน้น 731 871 091 ชุดเน้นมี 91 31 71 69 38 ชุดรอง 92 43 21 และ 73 นะคะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอของแอดอ้อยพารวยแล้วก็แม่ลิ้วนะคะ ได้แล้วก็ไปต่อเด้อจ้ะ อ่ะ เข้ามาต่อสุดท้ายท้ายสุดปิดคลิปด้วยของอาจารย์ไสวเลยเนาะ วันนี้อาจารย์ไสวให้มาเน้นๆ ค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 7 จับคู่มี 60 63 67 68 64 แล้วก็ 70 73 74 72 และ 71 วันนี้เลขชอบส่วนตัวของอาจารย์ไสวก็คือ 0 นะคะ 0 เม็ดเดียวเนาะ ชอบ 0 เม็ดเดียวค่ะ บนล่างกลับด้วยนะคะ ผู้ใดมักรูดก็รูดไปตามของอาจารย์ไสวเลยเนาะค่ะ ถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะ เพิ่นให้มาก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะ วันก่อนก็แตก 3 ฮานอย เมื่อวานก็แตก 3 ฮานอย เด้งบนล่างอีกนะคะ วันนี้ก็ขอให้แตกเหมือนเดิมเนาะ แตก 3 ฮานอยเหมือนเดิม เด้งบนล่างอีกเด้อจ้าเนาะ FC จะได้มีกำลังใจค่ะ สู้ๆ ไปด้วยกันนะคะ ทั้งผู้ให้และผู้รับเนาะ อยู่ที่ดวงด้วยนะคะ ช่วงดวงดีก็ซื้อตัวไหนก็ถูก ช่วงดวงไม่ดีจะซื้อ 100 คู่ 1,000 คู่ก็บ่ถูกเด้อนะคะ FC แม่เพ็ญเคยเป็นมาแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันเนาะ นี่ค่ะ วันนี้อาจารย์ไสวก็เลยให้มา 6 กับ 7 บนล่างนะคะ ฮานอยรวม จับคู่ 60 63 67 68 64 70 73 74 72 แล้วก็ 71 เนาะค่ะ เลขชอบส่วนตัวก็คือ 0 เม็ดเดียวนะคะ นี่ค่ะ วันนี้โชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทุกท่านทุกคนค่ะ แม่เพ็ญกะบ่มีหยังแล้วเนาะ จ้ะ มีคำใดแล้ว เพราะว่าอวยพรไปทุกคลิปแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยว FC จะว่ารำคาญ อย่าอวยพรหลาย อย่าว่าใหม่เนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ